เรื่องคนเป่าสังหัวดื้อจะคล้ายๆกับเมื่อวานตีกลอง ครั้งหนึ่ง มีนักเป่าสังตระกูลหนึ่ง อยู่ในบ้านบ้านหนึ่งใกล้เมืองพาราณสี เมื่อถึงฤดูนักขัตฤกษ์ประจำปี ก็พาลูกเข้าไปเป่าสังในที่เล่นมหรสพในเมือง เมื่อได้ทรัพย์แล้วก็พาลูกกลับมา เมื่อมาถึงดงแห่งหนึ่งซึ่งมีโจรซ่อนอยู่ จึงเป่าสังกระชั้น ไม่ขาดเสียง ลูกจึงห้าม พ่อว่าอย่าเป่าอย่างนี้จงเป่าให้เป็นจังหวะ เหมือนกับสังนำเสด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่พ่อก็ไม่เชื่อ ขืนเป่าสังถี่ขึ้น พวกโจรก็เข้าใจว่าไม่ใช่สังนำเสด็จพระเจ้าแผ่นดิน จึงพากันมาแอบดูเมื่อรู้เห็นแน่ชัดแล้วจึงออกไปจับทุบตีและแย่งเอาทรัพย์ไป ลูกจึงว่า บิดาจะเป่าสังก็จงเป่าไป แต่อย่าเป่าให้มากเกินไป เพราะการเป่ามากเกินไปไม่ดีเลย ทรัพย์ที่เราได้มาด้วยการเป่าสัง ก็ฉิบหายไปด้วยการเป่าสังเกินไป ชาติสุดท้ายบิดาของคนเป่าสังนั้นได้มาเกิดเป็นพระหัวดื้อองค์หนึ่ง ส่วนลูกได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า โทษ เห็นถึงโทษ ของคนหัวดื้อขึ้นชื่อว่าคนหัวดื้อ จะเป็นใครก็ตาม เมื่อดื้อไม่ถูกทางก็ไม่ดีทั้งนั้น อีกเรื่องหนึ่งเรื่องมนไม่รู้เบื่อ ในครั้งหนึ่งมีพราหมณ์ตระกูลทิสาปาโมทอาจารย์คนหนึ่ง อยู่ในเมืองตักศิลา ในเวลานั้นมีพราหมณ์ บูชาไฟตระกูลหนึ่งอยู่ในเมืองพาราณสี พราหมณ์ตระกูลนั้นก็ได้จุด ประทีปบูชา ไว้ตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้องจนกระทั่งลูก เกิดมาอายุได้สิบหกปีก็ยังไม่ดับประทีป คือคอยเติมไส้และน้ำมันอยู่เสมอ โดยเชื่อว่าจะได้ขึ้นไปเกิดเป็นพรหม เมื่อลูกโตแล้ว จึงให้ ลูกไปเรียนที่เมืองตักกศิลา แล้วลูกก็กลับมาแต่พ่อแม่อยากให้ลูกบวชจึงหาอุบาย เพื่อจะให้ลูกเบื่อหน่ายผู้หญิง ให้เห็นโทษ ของผู้หญิง จึงถามลูกว่าเจ้าได้เรียนมนต์ได้เรียนมนต์ ไม่รู้จักเบื่อแล้วหรือ เมื่อลูกตอบว่าไม่ได้เรียนเลย เพียงแต่ชื่อก็ไม่เคยได้ยิน จึงให้ลูกกลับไปหาอาจารย์อีก อาจารย์รู้ความประสงค์จึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะสอนให้ แต่ว่าต้องไปปฏิบัติ มารดาของเราที่แก่ชราตามืด อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีของเราแทนตัวเรา ทุกเช้าเย็นเวลาในเวลาที่เจ้าอาบน้ำขัดสีให้มารดาของเรา เจ้าจงชมเสมอว่า แก่แล้วยังสวยถึงเพียงนี้ สาวๆจะสวยสักเพียงไหน เมื่อมารดาของเราพูดด้วยอย่างไรจงมาบอกเรา มานพนั่นก็กระทำตามอาจารย์สั่ง ข้างมารดาของอาจารย์เมื่อได้ยินคำชมบ่อยๆบ่อยๆเข้า ก็ คิดขึ้นมาว่า มานพนี้คงจะรักเรา จึงว่า เจ้ารักยายหรือ มานพก็ตอบว่ารัก แต่กลัวอาจารย์ จึงว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงฆ่าอาจารย์เสีย แล้วเราอยู่กินด้วยกัน มานพตอบว่าไม่กล้า จึงว่าถ้าไม่กล้ายายจะฆ่าเอง มานพก็กลับไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์จึงพิจารณาดูอายุของมารดาก็รู้ว่า มารดาของเราจะสิ้นอายุในวันนี้แล้ว <coughs> จึงช่วยกันกับลูกศิษย์ให้ไปตัดเอาต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง มาทำเป็นรูปหุ่นเท่าตัวคน ไปวางนอนหงาย เอาผ้าคลุมไว้ที่ ที่ตนเคยนอน แล้วขึงเชือกสำหรับจับไปจนถึงที่มารดาอยู่ แล้วให้ศิษย์นำขวาน ไปหามารดาแล้วให้บอกว่า เวลานี้อาจารย์กำลังนอนหลับอยู่ หลานจะพยุงยายไปตามเชือกที่ขึงไว้ ยายนั้นก็ดีใจ รีบให้พยุงขึ้น จับเชือกสาวไป พอไปถึงรูปหุ่น ก็ลงนั่งคลำดู พอรู้ว่าหัว ว่าคออยู่ตรงไหน มานพก็ส่งขวานให้ยาย ยายแก่ก็รีบเอาขวานฟันลงที่คอทันที พอเสียงสะท้อนถึงมือจึงรู้ว่าเป็นหุ่น เลยลม จับตายด้วยความเสียใจ อาจารย์จึงพร้อมกับลูกศิษย์เผาศพแล้วก็บอกศิษย์ว่านี่แหละ คือบนไม่รู้จักเบื่อ มนไม่รู้จักเบื่อ เพราะว่าหญิงถึงจะแก่ถึงเพียงนี้ ก็ยังไม่รู้จักเบื่อ เจ้าจงกลับไปบอกบิดามารดาเถิด มานพก็กลับไปเล่าให้บิดามารดาฟัง แล้วก็ขอออกบวช มาชาติสุดท้ายมานพนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ อาจารย์ก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็น ถึงธรรมดาของหญิงทั้งหลายว่า มักจะเกิดความรักในเมื่อมีเมื่อมีผู้ชม อีกเรื่องหนึ่งนับแต่ออกจากเปลือกไข่ ครั้งหนึ่งพระเจ้าพรหมทัต กรุงพาราณสีทรงพอพระพอพระทัยเล่นสกากับปุโรหิตเสมอ เวลาจะโยนลูกสกาขึ้นได้ตรัสเป็นสัจจวาจาขึ้นว่า ธรรมดาแม่น้ำย่อมไหลคดไปคดมา ธรรมดาป่าย่อมมีไม้ ธรรมดาหญิงเมื่อได้ที่รับแล้วย่อมทำ ทำทำชั่ว อันนี้ไม่ได้ว่าผู้หญิงนะมันมีมาอย่างนี้ก็ว่าอ่านไปนะ อันนี้เป็นความจริง ด้วยความจริงนี้จงให้เราชนะแล้วจึงโยนลูกสกาขึ้นไปชนะ ก็ชนะปุโรหิตทุกที อยู่มาวันหนึ่งปุโรหิตได้พบหญิงขัดสนกำลังมีครรภ์คนหนึ่ง จึงเอาไปเลี้ยงไว้ในบ้าน พอลูกเกิดมาเป็นหญิงจึงรับเลี้ยงลูกของหญิงนั้นไว้บนปราสาทเจ็ดชั้นไม่ให้มี ผู้ชายปะปนเลยพอเด็กหญิงนั้นโตขึ้นเป็นสาวขึ้นปุโรหิตรับเป็นภรรยา อยู่มาก็ไปขอเล่นสกากับพระเจ้าแผ่นดินอีก พระเจ้าแผ่นดินเปล่งวาจาสัตย์ขึ้นว่า ธรรมดาหญิงเมื่อได้ที่รับก็ทำความชั่วก็สอนปุโรหิตก็สอนขึ้นว่ายกเว้นแต่ทาริกาของข้าพระองค์ ว่าแล้วก็ทอดสกาลงไปก็ชนะ พระเจ้าแผ่นดินทุกครั้ง พระเจ้าแผ่นดินทรงเอะพระทัยจึงให้สืบดู พอทรงรู้เรื่องก็ให้พานักเลง หญิงมาคนหนึ่งตรัสว่าเจ้าจงไปทำชู้กับภรรยาสาวของปุโรหิตให้ได้ นักเลงคนนั้นก็ทูลรับอาสาแล้วไปตั้งร้านขายเครื่องหอมอยู่ใกล้บ้านปุโรหิต เวลาพี่เลี้ยงของกุมารีนั้นไปซื้อเครื่องหอม นักเลงนั้นก็ตีสนิทมอบตัวเป็นลูกยกเครื่องหอมให้เปล่าๆพอรู้ว่าหญิงนั้นหลงรักหลงชอบแล้ว จึงขอให้ ออกอุบายพาเข้าไปในบ้านปุโรหิตจนได้ ด้วยวิธีที่หญิงนั้นทำเป็นตะกร้าหยักเพื่อให้ เพื่อออกไปเทนอกบ้าน ในเวลาค่ำมืดแล้วให้นักเลงนั้นลงไปอยู่ในตะกร้าเอาผ้าปิดคลุมแบกขึ้นไปบนปราสาทปุโรหิต ไปซ่อนไว้ในที่มิดชิด เช้าขึ้นเวลาปุโรหิตเข้าไปในวังก็ออกมาทำความรักใคร่กับกุมารีจนได้ร่วมรักกัน เช้าขึ้นเวลาปุโรหิตไปเล่นสกาก็แพ้พระเจ้าแผ่นดินทุกครั้งเป็นอย่างนั้นถึงสามวัน พอถึงวันที่สามนักเลงนั้นคิดจะกลับออกไป จึงบอกกุมารีกุมาริกานั้นว่าอยากจะถอนศีรษะปุโรหิตสักที กุมาริกาจึงว่าไม่ยากพอปุโรหิตกลับจากที่เฝ้ากุมา ริกาก็ถามปุโรหิตว่าเวลาเอาผ้ามัดตาไว้ท่านจะดีดพิณเป็นไหม ปุโรหิตก็ตอบว่าทำไมจะไม่เป็น กุมาริกาจึงหาผ้า มามัดตาปุโรหิตทันทีแล้วให้ปุโรหิตดีดพิณให้ฟัง เมื่อฟังไปก็ทำเป็นเข้าไปออเซาะว่าดีดเพราะเหลือเกิน ทำให้นึกอยากเต้นอยากรำ ปุโรหิตก็บอกว่า ก็เมื่ออยากเต้นอยากรำก็เต้นรำสิ ใครจะว่าอะไรกุมาริกาก็ทำเป็นเต้นรำแล้วก็เข้าไปออเซาะว่ารู้สึกคันมือเต็ม เต็มทีอยากจะเขกศีรษะท่านสักทีจะได้ไหม ปุโรหิตก็ตอบว่าได้ไม่เป็นไร แล้วกุมารีก็กวักมือเรียกนักเลงออกจากที่ซ่อน นักเลงก็ย่องออกไปถองศีรษะปุโรหิตด้วยศอกอย่างแรง แล้วก็รีบหลบเข้าไปในที่ซ่อน ปุโรหิตเจ็บจนตาลายจึงคว้าจับมือกุมาริกาว่าขอจับมือดูที่ ทำไมถึงเขกแรงนักเมื่อจับดูก็ว่ามือนิ่มๆทำไมจึงเจ็บนัก แล้วให้แก้ผ้ามัดตาออก ค่ำลงพี่เลี้ยงก็พานักเลงหนีออกจากบ้าน นักเลงก็ไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินให้ทรงทราบ เช้าขึ้นพระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสถามปุโรหิตว่า เมียสาวท้องศีรษะเจ็บไหม ปุโรหิตก็นึกรู้ทันทีว่าเสียรู้ผู้หญิงเสียแล้ว จึงรีบถวายบังคมลากลับไปซักไซ้เหตุการณ์ เมื่อยังไม่ได้ความจริงรุ่งขึ้นก็ให้มีการ พิธีลุยเพลิง พิสูจน์ความบริสุทธิ์ กุมาริกาได้นัดแนะไปถึงนักเลงไว้เช้าขึ้นเวลาจะวิ่งเข้ากองเพลิง กุมาริกาได้ประกาศขึ้นว่านับแต่ข้าพเจ้าเกิดมาจนบัดนี้ ยังไม่มีชายใดถูกต้องร่างกายข้าพเจ้าเลย นอกจากท่านปุโรหิตผู้เดียวเท่านั้น ด้วยคำสัตย์นี้จงอย่าให้เป็นอันตราย ว่าแล้วก็วิ่งตรงไปทางกองไฟ ฝ่ายนักเลงก็วิ่งออกมาคว้าจับข้อมือ กุมารีนั้นจึงบอกว่าเข้าไปในกองไฟไม่ได้เสียแล้วเพราะมีชายอื่นมาถูกต้องแล้ว ปุโรหิตรู้ทันก็ขับไล่เสีย มาชาติสุดท้ายพระเจ้าแผ่นดินก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นนิสัยหญิงได้อย่างชัดเจน แค่นี้ มันเป็นเรื่องอย่างนี้ก็เลยต้องเล่าอย่างนี้นะมีตั้งอีกตั้งหลายเรื่อง